แย่แล้วแย่แล้ว ตัวตนของเริ่นเสี่ยวซู่ในฐานะสไนเปอร์ถูกค้นพบแล้ว แต่ P5092 ไม่เพียงแต่ไม่เปิดโปง แต่กลับมอบบัตรประจำตัวนายทหารระดับสูงของตัวเองให้เขา ทหารที่อยู่ข้างๆอธิบายว่าเมื่อมีบัตรนี้ นอกจากจะไม่สามารถสั่งการ เรื่องสำคัญอย่างการรบได้แล้ว เรื่องอื่นๆก็สามารถทำได้ทั้งหมด เริ่นเสี่ยวซู่ก็ซาบซึ้งใจในทันที P5092 คนนี้ปฏิบัติต่อเพื่อนอย่างจริงใจเกินไปแล้ว เพื่อนแบบนี้ จะต้องเชิญอีกฝ่ายไปเป็นแขกที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือให้ได้ เริ่นเสี่ยวซู่มองสมุดเล่มเล็กในมือและยืนยันอีกครั้ง เข้าออกได้ตามใจชอบจริงๆ แถมยังทำอะไรก็ได้ ทหารพยักหน้ายืนยัน เริ่นเสี่ยวซู่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ทันใดนั้นก็พูดว่างั้นนายร้องเพลงให้ฉันฟังสิ ทหารหัวจงตกตะลึงทันทีท่านครับ ผมร้องเพลงเพี้ยน เริ่นเสี่ยวซู่สงสัยหรือว่าบัตรดำนี่ใช้ไม่ได้ผล ขณะที่เสียงเพลงของทหารดังขึ้น เริ่นเสี่ยวซู่ก็ยิ้มออกมาทันที ก่อนหน้านี้เขายังกึ่งเชื่อกึ่งสงสัย ตอนนี้เขาเชื่อสนิทใจแล้ว บัตรดำนี่มีประโยชน์มหาศาลจริงๆ เริ่นเสี่ยวซู่โบกมือให้ทหารพอแล้ว ไม่ต้องร้องแล้ว นายนี่ไม่ใช่แค่ร้องเพลงเพี้ยนนะ แต่นายไม่มีเสียงดนตรีในหัวใจเลยต่างหากเพื่อน แต่ถึงเริ่นเสี่ยวซู่จะดีใจ ในใจก็ยังคงมีความสงสัยอยู่ การที่ P5092 ออกมาต้อนรับตนเองอย่างกระทันหัน แถมยังให้บัตรที่สำคัญขนาดนี้กับตนเอง คิดยังไงก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะถูกต้องนัก ตอนเย็นถึงเวลาอาหารในค่ายทหาร เริ่นเสี่ยวซู่เดินอย่างสบายอารมณ์ มือหนึ่งถือจานข้าวอีกมือหนึ่งถือบัตรดำ เขาพบว่าแค่แสดงบัตรดำใบนี้ แม้แต่ต่อแถวรับอาหารก็ไม่ต้องทำ แถมทหารแผนกโรงครัวยังจะถามเขาว่า ต้องการสั่งอาหารพิเศษไหม เพื่อทดสอบอำนาจของบัตรดำนี้อีกครั้ง เริ่นเสี่ยวซู่จึงไปลากคนมาถามอีกหลายคน ผลการพิสูจน์คือ บัตรดำนี้ในกองพลที่3มีอำนาจมหาศาลจริงๆ คืนวันนั้น P5092 เพิ่งวางแผนการรบขั้นต่อไปเสร็จ เขาถามนายทหารคนสนิท เจ้าหนุ่มนั่นวันนี้ไปที่ไหนมาบ้าง นอกจากไปรับอาหารแล้วก็อยู่แต่ในโรงพยาบาลสนาม ไม่ได้ไปไหนเลยครับ แต่ทำไมท่านถึงให้บัตรดำ P5 ของท่านแก่เขาล่ะครับ ผมรู้สึกว่าเจ้าหนุ่มนั่นดูไม่ค่อยเต็มเต็งเท่าไหร่ P5092 ชะงักไปครู่หนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ เขาเอาบัตรดำไปทำอะไร เขาใช้บัตรดำสั่งอาหารพิเศษจากแผนกโรงครัวครับ P5092 ได้แต่หัวเราะทั้งน้ำตา ให้บัตรดำเขาไปแต่เขากลับเอาไปแค่สั่งอาหาร นายทหารคนสนิททำหน้าแปลกๆ ไม่ใช่แค่สั่งอาหารนะครับ เขายังลากทหารไปร้องเพลงให้เขาฟังด้วย มีทหารหลายนายถูกเขาสั่งให้ร้องเพลง ร้องเพลงมาทหารก็ไม่ได้ ต้องร้องเพลงเด็ก P5092 ถึงกับกุมขมับทันที นายทหารคนสนิทถามอย่างสงสัย ท่านให้บัตรดำเขาไปทำไมกันแน่ครับ P5092 ส่ายหน้าฉันอยากจะชักชวนเขาเข้าร่วมกับฮั่วจง ถ้าสามารถโน้มน้าวเขาได้ นั่นสำหรับกองพลที่3ของเราแล้ว จะเป็นกำลังเสริมที่ยิ่งใหญ่มาก หลังจากนายทหารคนสนิทจากไป P5092 มองเอกสารตรงหน้าพลางครุ่นคิด ทั้งช่วยชีวิตคนได้และเก่งกาจด้านการซุ่มยิง ถ้าสามารถโน้มน้าวเขากับแฟนสาวมาด้วยกันได้ นั้นกองพลที่3กำลังรบระดับสูงส่วนบุคคลของตน ก็น่าจะได้รับการเสริมความแข็งแกร่งขึ้นบ้างสินะ แต่สิ่งที่ P5092 คงคาดไม่ถึงก็คือ ในเวลานี้ เริ่นเสี่ยวซู่ก็กำลังวางแผนโน้มน้าวเขา ให้ไปเป็นแขกที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนืออยู่เหมือนกัน ในขณะนั้นยามค่ำคืนมีเยือน เริ่นเสี่ยวซู่กำลังถือบัตรดำและกำลังพาหยางเสี่ยวจิงเดินขึ้นไปบนกำแพงเมืองจีนใหม่แห่งนี้ ทหารฮั่วจงทุกคนที่รับผิดชอบเฝ้ายาม เมื่อเห็นเริ่นเสี่ยวซู่ก็พากันหลบไปเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว กลัวว่าอีกฝ่ายจะสั่งให้ร้องเพลงลูกเป็ดกระทันหันหยางเสี่ยวจิงสงสัยเล็กน้อยทำไมพวกเขาถึงหลบคุณกันหมด ตอนคุณไปรับข้าวคุณไปทำอะไรมาเหรอเริ่นเสี่ยวซู่หัวเราะฮ่าฮ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร อย่าไปใส่ใจรายละเอียดพวกนั้นเลยขณะนั้นหยางเสี่ยวจิงมองเขาอย่างแปลกๆคิดในใจว่าถ้าไม่มีอะไรสิแปลก ทั้งสองคนเดินขึ้นไปบนกำแพง เมื่อมองออกไป สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่ป่าไม้ที่อยู่ไกลออกไป แต่เป็นศพของพวกคนเถื่อนที่เรียงรายอยู่ใต้กำแพง ทหารฮั่วจงได้ตั้งเสาไม้หลายพันต้นไว้นอกกำแพงเมืองจีน จากนั้นก็นำศพของคนเถื่อนมาแขวนไว้บนนั้นทีละศพเริ่นเสี่ยวซู่สูดหายใจเข้าลึกๆ P5092 คนนี้โหดเหี้ยมกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ นี่คิดจะล่อให้พวกคนเถื่อนมาโจมตีกำแพงส่วนนี้เหรอ ในขณะนั้นเอง P5092 ก็มาตรวจการบนกำแพงเช่นกัน และถือโอกาสเชิญเริ่นเสี่ยวซู่ไปนั่งเล่นที่กองบัญชาการด้วยกัน หลังจากเข้าไปในกองบัญชาการแล้ว P5092 ก็ถามไถ่ถึงชีวิตของเริ่นเสี่ยวซู่หลังจากมาแนวหน้าแล้ว พอใจกับการจัดการของเราไหม เริ่นเสี่ยวซู่ยิ้มพลางตอบพอใจมากครับ P5092 ยิ้มแล้วพูดว่าสมุดดำเล่มเล็กที่ให้คุณไปเก็บไว้ดีๆล่ะ แต่อย่าไปลากพวกทหารมาร้องเพลงอีกเด็ดขาด เริ่นเสี่ยวซู่หัวเราะอย่างเขินๆ ผมก็แค่อยากให้พวกเขาผ่อนคลายหน่อยนะครับ เอาล่ะท่านทำงานเถอะ เดี๋ยวผมอ่านหนังสือพิมพ์สักพักแล้วจะไป แต่ P5092 กลับทำต่อหน้าเริ่นเสี่ยวซู่ โดยไม่มีการปิดบังและเริ่มประชุมวางแผนการรบกับทุกคน ตอนที่เริ่นเสี่ยวซู่กลับออกมา เขาพูดพึมพำกับหยางเสี่ยวจิงเบาๆเธอดูสิ ท่าทีของ P5092 ที่มีต่อฉัน มันแปลกไปหน่อยไหมหยางเสี่ยวจิงพูดอย่างไม่ใส่ใจ แม้แต่การประชุมวางแผนการรบของนายทหารยังให้คุณเข้าไปฟังได้ จะบอกว่าไม่แปลกก็คงเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ เขายังให้บัตรประจำตัวนายทหารระดับ P5 กับฉันด้วย อนุญาตให้ฉันเข้าออกในค่ายทหารได้อย่างอิสระหยางเสี่ยวจิงเลิกคิ้วคุณอยากจะพูดอะไรกันแน่เริ่นเสี่ยวซู่ครุ่นคิดครู่หนึ่งเขาอาจจะชอบฉัน แบบนี้ไม่ได้นะ ต้องหาโอกาสบอกเขา ว่าฉันมีคนที่ชอบแล้วหยางเสี่ยวจิงพูดไม่ออกคุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอเริ่นเสี่ยวซู่หัวเราะอย่างเขินๆฉันก็แค่ล้อเล่นน่ะ ฉันหมายถึงเจ้าหมอนี่อาจจะเดาได้แล้วว่า เราสองคนเคยช่วยเขาที่ภูเขาต้าสือ และที่ฐานทัพหน้าแล้วหยางเสี่ยวจิงพยักหน้าก็มีความเป็นไปได้ เพราะที่ภูเขาต้าสือ ครั้งนั้นเรื่องที่เราสองคนออกจากฐานทัพหน้าไปเก็บยา ก็น่าสงสัยอยู่เริ่นเสี่ยวซู่พยักหน้า เพราะงั้นตอนนี้เขาถึงได้แสดงไมตรีกับเรา อนุญาตให้เราเข้าออกได้อย่างอิสระ เขาอาจจะอยากไปทำให้ภาคตะวันตกเฉียงเหนือรุ่งเรือง ตอนกลางคืนกลับไปถึงโรงพยาบาลสนามหยางเสี่ยวจิงก็มุดเข้าไปในเต็นท์ของตัวเองทันทีเริ่นเสี่ยวซู่ก็คิดจะมุดตามเข้าไป แต่หยางเสี่ยวจิงหันกลับมายิ้มอย่างมีเลสไนและพูดว่าคุณจะเข้ามาในเต็นท์ฉันทำไม เต็นท์ของคุณอยู่ข้างๆโน่น ห้ามเข้าเต็นท์ฉันนะเริ่นเสี่ยวซู่คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าผมมีบัตรดำนะ พวกเขาบอกว่าถ้ามีบัตรนี้ จะสามารถเข้าออกที่ไหนก็ได้ในค่ายทหารหยางเสี่ยวจิงยิ้มโดยไม่พูดอะไรพลางจ้องมองเขา ในที่สุดเริ่นเสี่ยวซู่ก็ยอมแพ้เอง และกลับไปที่เต็นท์ของตัวเอง รุ่งเช้าตรู่เริ่นเสี่ยวซู่ตรงไปยังกองบัญชาการท่านผู้การ ท่านคิดยังไงกับภาคตะวันตกเฉียงเหนือครับ P5092 ชะงักไปครู่หนึ่ง คุณหมายถึงภูมิประเทศและผู้คนของภาคตะวันตกเฉียงเหนือ หรือหมายถึงป้อมปราการ 178 ป้อมปราการ 178 เริ่นเสี่ยวซู่พูดว่าดูสิ พวกเขาก็มาร่วมสงครามครั้งนี้ด้วย P5092 พูดอย่างจริงจังผมนับถือป้อมปราการ 178 มาโดยตลอด ถึงแม้ว่า วิธีการปกป้องอารยธรรมจงหยวนของทั้งสองฝ่ายจะแตกต่างกัน แต่หนทางต่างกันปลายทางเดียวกัน จุดหมายปลายทางของทุกคนล้วนเหมือนกัน เริ่นเสี่ยวซู่ได้ยินดังนั้น ก็ดีใจขึ้นมา คิดในใจว่าไม่แปลกใจเลยที่ P5092 แสดงไมตรีต่อตนเอง ดูท่าแล้วอยากจะไปทำให้ภาคตะวันตกเฉียงเหนือรุ่งเรืองจริงๆด้วยสินะ P5092 มองสีหน้าของเริ่นเสี่ยวซู่ และถามอย่างสงสัยทำไมคุณถึงยิ้มแล้วเหม่อไปล่ะ เริ่นเสี่ยวซู่รู้สึกเขินเล็กน้อยคือว่า ท่านจะให้ทหารรับใช้ของท่าน เอาอาหารเช้ามาส่งที่นี่เลยได้ไหม ผมจะกินข้าวเช้าไปพลางอ่านหนังสือพิมพ์ไปพลาง P5092 ได้แต่หัวเราะทั้งน้ำตา คุณนี่ไม่เกรงใจเลยจริงๆนะ เริ่นเสี่ยวซู่กระพริบตา เดี๋ยวก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว จะเกรงใจไปทำไมกัน ตอนนั้นเอง P5092 ก็ดีใจเป็นอย่างมากในใจ เขาคิดในใจว่าหรือว่า เด็กหนุ่มคนนี้เข้าใจจุดประสงค์ที่ตนแสดงไมตรีแล้ว ก็เลยคิดจะเข้าร่วมกับฮั่วจงแล้วใช่ไหม เมื่อคิดถึงตรงนี้ P5092 ก็ดีใจสุดๆ รีบให้ทหารรับใช้ไปเอาอาหารมา เริ่นเสี่ยวซู่มั่นใจขึ้นแต่ว่า ต้องชนะสงครามครั้งนี้ให้ได้ก่อน ถ้าแพ้สงครามครั้งนี้พูดอะไรไปก็ไร้ประโยชน์ P5092 ยิ้มแล้วพูดว่านั่นก็จริง แต่ผมก็ต้องแน่ใจว่าคุณแข็งแกร่งพอด้วย เริ่นเสี่ยวซู่คิดในใจ ว่า P5092 ต้องมั่นใจว่าตนแข็งแกร่งพอ ถึงจะยอมติดตามผู้แข็งแกร่งไปภาคตะวันตกเฉียงเหนือสินะ เริ่นเสี่ยวซู่พยักหน้า งั้นครั้งนี้ผมจะร่วมปฏิบัติการกับหน่วยของท่านด้วยก็แล้วกัน ถือว่าเป็นการปกป้องจงหยวน และช่วยออกแรงสักหน่อยก็แล้วกัน P5092 ชะงักไปครู่หนึ่ง เขาไม่คิดว่าท่าทีของเริ่นเสี่ยวซู่จะเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ ถึงขั้นไม่ปิดบังความสามารถอีกต่อไป ในใจของเขาก็มีแผนขึ้นมาทันที กองกำลังหลักจะทำการโจมตีลวง เพื่อสร้างความสับสน และคุ้มกันให้คุณเข้าไปในป่า ถึงตอนนั้นจะมีกองร้อยหนึ่งคอยคุ้มกันคุณเข้าไป หลังจากคุณเข้าไปในป่าแล้ว ไม่ต้องเปิดฉากโจมตี แค่ต้องสืบให้รู้ว่าการวางกำลังอาวุธของพวกเขาเป็นอย่างไรก็พอ เริ่นเสี่ยวซู่ยิ้มแล้วพูดว่าดีเลย ท่านอยากจะดูไม่ใช่เหรอว่าผมแข็งแกร่งพอไหม งั้นท่านก็รอดูดีๆ บนกำแพงเมืองจีนนี่แหละ เมื่อค่ำคืนมาเยือน กองพลน้อยทหารราบของกองพลที่3ก็เคลื่อนพลผ่านประตูระบายน้ำอย่างรวดเร็ว ส่วนเริ่นเสี่ยวซู่ก็ไปสมทบกับกองร้อยลาดตระเวนอีกสักกองหนึ่ง ทหารฝีมือดีของกองร้อยลาดตระเวนพิจารณาเริ่นเสี่ยวซู่ พวกเขารู้อยู่แล้วว่า เริ่นเสี่ยวซู่เป็นเพื่อนของท่านผู้การ P5092 แต่พวกเขาไม่คิดว่า เด็กหนุ่มคนนี้จะเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย และภารกิจที่กองบัญชาการยุทธการมอบให้พวกเขาครั้งนี้ กลับไม่ใช่การบุกโจมตีและสังหารผู้นำ แต่เป็นการคุ้มกันเด็กหนุ่มคนนี้ เริ่นเสี่ยวซู่จะกลายเป็นผู้บัญชาการชั่วคราวของพวกเขา ผู้บังคับกองร้อยลาดตระเวนลังเลอยู่นาน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะกำชับว่าหลังจากเข้าสู่สนามรบแล้ว ขอให้ท่านอยู่กลางขบวน อย่าได้ทำอะไรเกินความจำเป็นเด็ดขาด แบบนั้นถึงจะสามารถคุ้มกันความปลอดภัยของท่านได้ เริ่นเสี่ยวซู่ชะงักไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็พยักหน้าวางใจเถอะ ผมรู้ว่าภารกิจของพวกคุณคือคุ้มกันผม แต่ผมไม่ต้องการการคุ้มกัน ผู้บังคับกองร้อยลาดตระเวนคิดในใจว่าคุณไม่ต้องการการคุ้มกัน ช่างขี้โม้เสียจริง แต่พวกเขาก็เคยเจอคนแบบนี้มาก่อน ก่อนลงสนามรบก็มั่นใจในตัวเองสุดๆ พอลงสนามรบแล้วแม้แต่จะเดินไปทางไหนยังไม่รู้เลย เริ่นเสี่ยวซู่ยิ้มพลางตบไหล่เขา ทำตัวตามสบายหน่อย ไม่มีอะไรหรอก พวกคุณตามหลัง ผมคอยยิงคุ้มกันก็พอแล้ว ว่าแต่หมายเลขของคุณคืออะไร T40219 ผู้บังคับกองร้อยลาดตระเวนตอบ เริ่นเสี่ยวซู่ถามอีกที4ก็ไม่เลวนี่ ทหารคนอื่นๆอยู่ระดับไหนกันบ้าง T40219 ตอบT3ทั้งหมดครับ เริ่นเสี่ยวซู่พยักหน้าในเมื่อเป็นT3ทั้งหมด งั้นเดี๋ยวตอนที่ผมเร่งความเร็ว พวกคุณก็ตามมาให้ทันด้วยล่ะ อย่าให้หลุดขบวนล่ะ T40219แทบจะหัวเราะออกมาหลุดขบวนเหรอ กองร้อยลาดตระเวนจะหลุดขบวนได้ยังไง แต่เริ่นเสี่ยวซู่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีก แต่พากองร้อยลาดตระเวนออกจากประตูระบายน้ำไปทันที T5092นั่งอยู่ในกองบัญชาการ มองดูภาพที่ส่งกลับมาแบบเรียลไทม์จากฝั่งกองร้อยลาดตระเวนอย่างสงบ กลับมาที่หน้าจอ ทันใดนั้นก็พบว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของกองร้อยลาดตระเวนนั้นเร็วมาก และกำลังจะแซงหน้าความคืบหน้าของกองพลน้อยทหารราบแล้ว นายทหารคนสนิทถามอยู่ข้างๆ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของกองร้อยลาดตระเวนรวดเร็วขนาดนี้ จะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ รอดูก่อน T5092 ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงแผนการของกองร้อยลาดตระเวน แต่เลือกที่จะรอดูสถานการณ์ ในขณะนั้น ช่องทางการสื่อสารของกองร้อยลาดตระเวนยังคงรักษาการสื่อสาร แบบเงียบ พวกเขาอยู่ไม่ไกลจากชายป่าแล้ว ทุกคนเริ่มระมัดระวังตัวขึ้น แต่กลับไปในตอนนั้นเอง วังวนในหัวของเร่นเสี่ยวสู้ก็ปรากฏภารกิจขึ้น ตรวจพบว่าอารมณ์ของสมาชิกในทีมอยู่ในสภาวะตึงเครียดอย่างสูง โปรดช่วยพวกเขาคลายความตึงเครียด